สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับ ยี่สิบแปด มกราคมกับผมโคตรแอ็คนะครับ อัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ วันนี้มาดูพรีวิวนะครับค่ำคืนนี้ลิเวอร์พูลเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ บุกไปเยือน มาดูความพร้อมสถิติต่างๆ แล้วก็ line up ก่อนเกมกันว่ามีการคาดการณ์ยังไงบ้าง รวมไปถึงบทสัมภาษณ์ของคล็อปป์นะครับก่อนเกมออกมาปลุกเร้าทีมนะครับว่าวันนี้ต้องพยายามคืนฟอร์มที่ทีมอื่นขยาดให้ได้นะครับ รวมไปถึงคนวงในนะครับค่อนข้างมึนงงนะครับที่ไม่มีกองหลังเข้ามาในเดือนมกราคมนี้เดี๋ยวติดตามรายละเอียดข่าวสารได้ในข่าววันนี้นะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ All New Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะครับ Think เอ็กซ์ แอล คิดเกินคาดไปได้เกินใครนะครับรถยนต์ Multi Dynamic Crossover นะครับเป็นรถยนต์ที่ครบเครื่องมากๆตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ใครที่สนใจนะครับลองไปทดลองขับได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand เลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับไปสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะแล้วก็รวมไปถึง ยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเน็บนะครับยาธาตุตาจอมทองนะครับอาหารไม่ย่อยจุกเสียดแน่นเฟ้อสามารถช่วยได้นะครับรวมไปถึงยาถ่ายหนึ่ง สอง สามนะครับเป็นยาถ่ายระบายท้องถ่ายน้ำเหลืองขับลมถ่ายสะดุดช่วยได้ สั่งซื้อได้ตามแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพเลยนะครับฝากผู้สนับสนุนใจดีเหล่านี้ไว้ด้วยนะครับอ่ะทีนี้ครับ มาไล่เรียงข่าวสารกันไปนะครับ สวัสดียามเช้าแบบนี้วันนี้ไม่มีแมวด้านหลังนะครับไม่ใช่อะไรหรอกมันกินข้าวอยู่ครับเดี๋ยวสักพักมันก็คงขึ้นมาแหละมั้งนะ ก็เริ่มต้นไปดูโปรแกรมกันก่อนนะครับค่ำคืนนี้ลิเวอร์พูลมีเตะคู่เดียวคือวันอังคารกับวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยมีเตะกันหลายคู่เลยแต่วันพฤหัสบดีมีลิเวอร์พูลคู่เดียวนะครับโดยจะบุกไปเยือนสเปอร์ในเวลาตีสามดึกอีกแล้วนะครับถ่ายทอดสดทาง True True Premier League Football เอช ดี หนึ่ง นะครับ ทีนี้ครับจากผลเมื่อคืนนี้นะครับแมนยูไนเต็ดพ่ายเชฟฟิลด์คาบ้านหนึ่งประตูต่อสองแล้วก็มีเลสเตอร์เสมอกับเอเวอร์ตันเนี่ย มันก็ค่อนข้าง เข้าทางในเรื่องของอ่ะคู่แข่งเขาสะดุดให้แล้วอยู่ที่ว่าวันนี้ลิเวอร์พูลเจอสเปอร์ลิเวอร์พูลจะเก็บผลการแข่งขันแบบไหนได้นะครับ ลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่ห้าครับถ้าชนะจะแซงเวสต์แฮมขึ้นไปอยู่ที่ที่สี่นะครับจากที่ห้าจะขยับขึ้นที่สี่ถ้าชนะได้ ถ้าเสมอก็ขึ้นที่สี่เช่นกัน นะเพราะว่าลูกได้เสียก็ดีกว่าเวสต์แฮมดังนั้นวันนี้ต้องมาดูว่าลิเวอร์พูลจะได้แต้มไหมนะครับส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์อยู่อันดับหก ท็อตแนมฮอตสเปอร์ถ้าอยากแซงลิเวอร์พูลกับแซงเวสต์แฮมมีมีทางเดียวคือต้องชนะเท่านั้นนะครับดังนั้นวันนี้เกมมีความความหมายต่อทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์มากๆเลยนะครับ ทีนี้มาดูความพร้อมกันสักหน่อยนะครับนะ ทางด้านเจ้าบ้านเนี่ยนะครับเจ้าบ้านท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ย พลาดใช้งานผู้เล่นประมาณนี้นะครับเบนเดวิสแบ็กซ้ายตัวสำรองนะครับบาดเจ็บนะ บาดเจ็บเป็นกล้ามเนื้อน่องนะครับรวมไปถึงแมตต์โดเฮอร์ตี้คนนี้เป็นแบ็คขวาที่เพิ่งซื้อเข้ามาเมื่อซัมเมอร์แล้วก็ได้ลงเล่นสลับกับโอริเย่คนนี้ก็เจ็บครับดังนั้นแบ็คหายไปสองคนนะรวมไปถึงเดเล่อัลลี่เนี่ยก็มีปัญหาเรื่อง อาการบาดเจ็บเช่นกันนะครับดังนั้นสามคนแน่ๆที่หายรวมไปถึง อีกคนหนึ่งด้วยก็คือโลเซลโซนะครับดังนั้นสี่คนครับสี่คนที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์จะใช้งานไม่ได้ในวันนี้นะครับ ส่วนฝั่งลิเวอร์พูลของเราเนี่ยแน่นอนครับข่าวดีคือได้กัปตันจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับกลับมาฝึกซ้อมได้แล้วนะครับโดยเจอร์เก้นคล็อปให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อยืนยันว่าทั้งเฮนโดนะคือมาติปซ้อมได้ก่อนอันนี้ไปแล้วมาติปไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่เฮนโดเนี่ยซ้อมได้ตามปกติตั้งแต่วัน วันจันทร์ที่ผ่านมานะครับวันจันทร์แล้วก็ซ้อมต่อเนื่องวันอังคาร เอ้ยไม่ใช่ดิ เฮนโดกลับมาซ้อมวันอังคารขออภัยนะครับผมสับสนเรื่องวันเฮนโดกลับมาซ้อมเมื่อวันอังคารแล้วก็ วันพุธก็ซ้อมต่อเนื่องซึ่งเจนเขาบอกว่าเดี๋ยวรอดูว่า reaction ของเฮนโดในสนามซ้อมจะเป็นยังไงบ้างแต่เราก็คาดกันได้แหละว่า ดูทรงแล้วเฮนโดได้กลับมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแน่นะครับในเกมค่ำคืนนี้นะครับส่วนผู้เล่นคนอื่นๆก็ไม่ได้มีใครบาดเจ็บเพิ่มเติมมีแต่พวกหน้าเดิมๆนะครับเช่นที่ยังไม่หายนะนาวิเกต้ายังไม่หายกลับมาฟันไดโชต้าโจโกเมสพวกนี้ยังบาดเจ็บแล้วก็กลับมาไม่ได้นะครับ ทีนี้มาดู สถิติกันสักนิดนึงดีกว่านะครับว่า เกมนัดนี้มีสถิติอะไรยังไงกันบ้างนะครับในการเจอกันของทั้งสองทีมเอาอย่างแรกก่อนแล้วกันครับมูรินโญ่กับเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยเจอกันมาก็บ่อย ในอาชีพกุนซือเนี่ยเจอกันมาสิบสองครั้งปรากฏว่าโชเซ่มูรินโญ่เนี่ยชนะ ชนะไม่ค่อยได้ครับ โชเซ่มูรินโญ่ชนะคล็อปไม่ค่อยได้โดยชนะได้เพียงแค่สองจากสิบสองครั้งที่เจอกับเจอร์เก้นคล็อปนะครับส่วนถ้านับว่าลิเวอร์พูลกับสเปอร์เจอกันสถิติเป็นยังไงช่วงหลังลิเวอร์พูลค่อนข้างดีกว่านะครับสถิติในทุกรายการเนี่ยเราชนะรวดมาหกเกมติดต่อกันแล้วนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลแพ้สเปอร์เพียงแค่ ครั้งเดียวจากสิบแปดเกมหลังสุดในทุกรายการที่เจอกัน แล้วก็ถ้านับแค่ในลีกนะครับลิเวอร์พูลลุ้นครับถ้าชนะได้ในวันนี้นะจะเป็นการชนะสเปอร์หกนัดติดต่อกันเป็นครั้งแรกด้วยในพรีเมียร์ลีก นะครับ แล้วก็นี่เป็นครั้งแรกด้วยครับที่ลิเวอร์พูลกับสเปอร์เจอกันในวันพฤหัสบดีนะคือเจอกันมาทุกวันและจันทร์อังคารพุธศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่พฤหัสยังไม่เคยเจอกันนะและในทุกๆวันที่เจอกันลิเวอร์พูลชนะสเปอร์มาได้ทุกวันแล้วเหลือวันพฤหัสเนี่ยเพิ่งเจอกันครั้งแรกนะครับทอตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยนะครับช่วงนี้ก็กำลังฟอร์ม ฟอร์มเริ่มดีขึ้นมันจะมีช่วงหนึ่งฟอร์มดีแล้วก็ฟอร์ม drop แล้วตอนนี้กลับมาฟอร์มดีอีกครั้งหนึ่งโดย ทอตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยในช่วงแปดเกมหลังสุดทุกรายการเนี่ยก็ไม่แพ้ใครนะครับเป็นบอลถ้วยครึ่งหนึ่งก็คือชนะหกเสมอสองนะครับที่เราต้องจับตาดูก็คือซอนฮึงมินกับแฮร์รี่เคนสองคนนี้ฟอร์มดีใช่ไหมครับทุกคนรู้กันอยู่เคนกับซอนเนี่ยยิงคนละสิบสองลูกนะครับ ซึ่ง บรรดาในทีมสเปอร์เนี่ยคนอื่นๆเนี่ยไม่มีใครยิงถึงสามลูกเลย ไม่มีใครยิงเกินสามลูกเลยแต่มีสองคนนี้ที่ยิงเกินก็คือซอนฮึงมินกับเคนคนละสิบสองลูกแล้วก็สิบสองลูกของซอนฮึงมินเนี่ยมาจากการจ่ายของแฮร์รี่เคนเก้าลูก นะ โอ้แล้วถ้าเคนจ่ายให้ซอนยิงอีก ไม่ว่านัดไหนก็ตามหลังจากนี้ จะเป็นแอสซิสต์ที่สิบให้กับซอนฮึงมินซึ่งนั่นจะเป็นสถิติที่มากที่สุดด้วยที่คนคนนึงแอสซิสต์ให้กับคนคนนึงอ่ะ นะครับโหอันนี้ถือว่าเขาเป็นคู่หูที่น่ากลัวมากนะครับเคนกับซอนฮึงมินนะส่วนลิเวอร์พูลของเราเนี่ยแน่นอนครับเพิ่งตกรอบ เอฟ เอ คัพมาแล้วก็ฟอร์มช่วงหลังเนี่ยเจ็ดนัดหลังสุด ชนะ หนึ่ง เสมอสามแพ้สามแล้วก็ ลิเวอร์พูลเนี่ย ไม่ยิงมาสี่เกมติดต่อกันแล้วแล้วถ้านับเกมเยือนอย่างเดียว ย่ำแย่มากๆครับเกมเยือนอย่างเดียวเนี่ยชนะได้แค่หนึ่งจากแปดเกมหลังสุดดังนั้นสถิติของเราเนี่ยต้องบอกว่าย่ำแย่มากๆนะครับแต่ว่า ถ้าจะหวังว่าใครจะเป็น key man ในนัดนี้อาจจะต้องมองไปที่โรเบโตฟีร์มีโน่นะเพราะว่าโรเบโตฟีร์มีโน่เนี่ย มีสถิติที่ดีในการเจอกับสเปอร์ยิงได้สี่จากห้านัดหลังสุดแล้วก็ ปีก่อนปีก่อน ฟีร์มีโน่ก็เป็นคนยิงประตูชัยให้กับลิเวอร์พูลนะครับปีก่อน ที่เจอกันที่เนี่ยที่ที่บ้านของสเปอร์เนี่ยแล้วก็มา ปีนี้เกมที่แอนฟิลด์ที่เราชนะ สองหนึ่ง เนี่ยฟีร์มีโน่ก็เป็นโขกคนโขกประตูชัยท้ายเกมดังนั้นลุ้นครับว่าโรเบโตฟีร์มีโน่จะเป็นหนามยอดอกของ อ่าโชเซ่มูรินโญ่อีกหรือไม่นะครับ ทีนี้ครับมาดู สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดของทั้งสองทีมนะครับท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ย สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับระบบเก่งอูโกโยริสนะครับเฝ้าเสานะครับแบ็คขวาโอริเย่นะครับแบ็คซ้ายเรเกลอนคู่เซนเตอร์นะครับไดเออร์กับโรดอนนะครับน่าจะเป็นคู่นี้นะคู่สกอร์เขาคาดการมาส่วนคู่มิดฟิลด์ตรงกลางเนี่ยน่าจะเป็นฮอยเบิร์กกับแฮร์รี่วิงส์ สามตัวรุกครับซอนฮึงมินปีกซ้ายเบิร์กไวปีกขวาเอนดอมเบเล่ครับเป็น playmaker มิดฟิลด์ตัวรุกอยู่ตรงกลางแล้วก็มีแฮร์รี่เคนนะครับเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับ ส่วน ลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลของเราเนี่ยอาริซงเบเกอร์เฝ้าเสานะครับแล้วก็อาโนกับโรเบอร์สันน่าจะแบ็กซ้ายแบ็กขวานี่แหละวันนี้ได้โจเอลมาติปกลับมานะครับยืนคู่เซนเตอร์กับฟาบินโญ่น่าจะเป็นแบบนี้ส่วนสามมิดฟิลด์นะครับเฮนเดอร์สันติอาโก ไวนาดุมก็ใช้สามมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดวันนี้เฮนโดน่าจะได้กลับมาเล่นเป็นมิดฟิลด์นะครับ ส่วนสามตัวรุกนะครับซาร่ามาเน่ฟีร์มีโน่ก็น่าจะเป็นเซตนี้นะครับคิดว่าคล็อปไม่น่าจะเปลี่ยนเซอร์ไพรส์เอาใครลงเล่นแทนสามคนนี้แต่ว่า อันนี้คือการคาดการณ์แบบ ผมคิดว่าโอกาสที่จะออก line up แบบนี้ ประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแต่โอกาสออก line up อื่น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเป็นไปได้อย่างเช่นอาจจะเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ไหม โดยมีชากิรี่เล่นเป็น playmaker ไปเลยเนี่ยอย่างเงี้ย เตียโก้เฮนโดชากิรี่ อันนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหนึ่งนะครับ อีกอันนึง บางสื่อก็บอกว่าเคอร์ติสโจนก็อาจจะมีลุ้นได้ลงเล่นเหมือนกันอาจจะพักใครล่ะอาจจะพักเตียโก้แล้วเป็นเคอร์ติสโจนเฮนโดวันดุมซึ่งผมก็ยังไม่ทราบอันนี้ก็น่าจะโอกาสเกิดขึ้นได้ยาก อันแรกสุดของฮูสกอร์เป็นไปได้มากสุดอันนี้ยากสุดนะครับ แต่ส่วนอันนี้ยากสุดนะอ่า อ่ะ มาฟันธงกันหน่อยเอา เอาจากมาร์คลอเรนสันเหมือนเดิมนะครับวันนี้มาร์คลอเรนสันบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยในเกม เอฟ เอ คัพที่เจอกับแมนยูจริงๆอ่ะทำได้ดีขึ้นมากๆแล้วนะดูฟอร์มการเล่นดูพัฒนาขึ้นเกมรุกก็เริ่มจะกลับมายิงได้แล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ดีพอที่จะชนะได้ในเกมที่เจอกับแมนยูนะ แพ้ไปสองต่อสาม นะครับ อย่างไรก็ตามการเจอกับสเปอร์เนี่ยทางด้านมาร์คลอเรนสันเชื่อว่า มันมันไม่ง่ายหมายถึงว่าพื้นมันไม่ใช่เกมที่คุณจะมาคาดหวังว่าสเปอร์จะมาเปิดพื้นที่เปิดหน้าแรกใส่คงไม่เพราะโชเซ่มูรินโญ่โชเซ่มูรินโญ่เป็นคนที่ ไม่ได้ว่ามานั่งคำนึงถึงว่าเอ้ยคู่แข่งฟอร์มอย่างนี้แล้วจะมาเปิด ใส่แบบนี้เพราะเกมใหญ่ๆสเปอร์จะเล่นแบบรัดกุมแล้วก็ใช้จุดเด่นของตัวเองในการเล่นเกมสวนกลับอยู่แล้ว แต่ดังนั้นเขาก็มองว่าผลเสมออาจจะเป็นไปได้มากที่สุด มาร์ค ลอเรนสันฟันธงว่าน่าจะเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่ง โดยที่ผลเสมอเนี่ยไม่ใช่หายนะ แก่ทั้งสองทีมขนาดนั้น ถ้าเสมอสเปอร์ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าแย่เสมอก็ไม่ถึงขั้นว่าแย่สำหรับลิเวอร์พูลนะครับแต่สิ่งสำคัญคือทั้งคู่ ทั้งสองทีมคงไม่อยากที่จะแพ้เขาได้มองมองเป็นกลางว่าน่าจะออกเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับก็เดี๋ยวมารอติดตามกันได้ในค่ำคืนนี้นะ ซึ่งก็เป็นไปได้สูงนะผมก็คิดเหมือนกับที่มาร์ค ลอเรนสันพูดครับว่ามีโอกาสออกเสมอนะครับทีนี้มาดูบทสัมภาษณ์ก่อนเกมกันบ้างว่าคล็อปพูดอะไรไปบ้างในการแถลงข่าวนะครับนะ อย่างแรกเลยคล็อปเขาก็พยายามออกมาปลุกเร้าทีมนะครับว่าให้ พยายามกลับมาเป็นทีมทีมเดิม นะ ให้กลับมาเป็นทีมทีมเดิม ที่ทุกๆคนทุกๆทีมขยาดทุกๆทีมหวาดหวั่นทุกๆทีมไม่อยากจะเจอด้วยผมว่าถ้าใครได้ติดตามบทสัมภาษณ์ของเจอร์เก้นคล็อปมาในช่วง สองสาม ปีก่อนนั้นเนี้ยในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาคล็อปจะพูดอยู่เสมอว่าเราต้องเป็นทีมที่ ไม่มีใครอยากเจอด้วย หลายๆทีมต้องขยาด แต่ซึ่งตอนนี้ลิเวอร์พูลอาจจะไม่ใช่ทีมทีมนั้นแต่เจอร์เก้นคล็อปอยากจะให้ทีมกลับมาเป็นทีมทีมนั้น ให้เร็วที่สุด คล็อปบอกว่าผมไม่คิดว่าชีวิตของผมเนี่ยนะมันจะ perfect อยู่ตลอดเวลา เช่นเดียวกันโลกของฟุตบอลน่ะมันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะชนะในทุกๆนัดมันเป็นไปไม่ได้หรอกแต่ว่าถ้าเกิดมันมีอะไรผิดพลาดเราก็แค่ต้องทำงานหนักต่อไปและแก้ไขมัน ที่ผ่านมาเราเริ่มปรับปรุงให้ดีขึ้นนะ เราเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง เรายังอยู่ในเส้นทางและสู้สุดกำลังต่อไป นะ หลายคนอาจจะคาดว่าผมเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงอารมณ์ที่โอ้โหแย่มาก bad mood แบบ หดหอหอเหี่ยวอะไรแบบเนี้ยแต่เขาบอกไม่ผมไม่เคยรู้สึกแบบนั้นอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เราจะทำคือ เราจะออกไปสู้พร้อมๆกันเราจะออกไปสู้นะครับ คล็อปกล่าวต่อว่าตอนปกติที่เรา top form เนี่ย ถ้าตอนเรา top form เราเล่นมั่นใจเนี่ยอะไรอะไรมันก็ง่ายไปหมดเราสามารถเล่นได้แบบ run ยาวเก็บชัยชนะได้อันนั้นมันง่ายไปหมดแต่ว่าผม ไม่ใช่โค้ชที่คุมได้เพียงแค่ตอนทีมมั่นใจเท่านั้น หรือว่าทีม top form เท่านั้นไม่ใช่ผมไม่ใช่โค้ชที่คุมได้เพียงแค่ตอนนั้นอย่างเดียว ในทุกๆสถานการณ์เราจำเป็นต้องหาทางออก การหาคำตอบที่ถูกต้องมันมีคำตอบเดียวเท่านั้นนั่นคือการทำงานหนักต่อไปทำงานหนักต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแน่นอนในโลกใบนี้นะครับหลายครั้งคุณอาจจะสูญเสีย ความมั่นใจเร็วเกินไปหมายถึงว่า ความเชื่อมั่นอะ สมมุติว่าแฟนบอลเนี่ย เพิ่งเชื่อมั่นในทีมคุณเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ยโอ้ยเป็นแชมป์แน่ปีนี้แล้วก็ได้แชมป์ไปพอมาปีนี้สะดุดหน่อยไม่ชนะสี่ ห้า หก เจ็ดนัดหน่อย เอาแล้วมาแล้วเลิกเลิกเชื่อมั่นแล้วไม่เชื่อมั่นในทีมแล้วนะครับ อืมแต่คล็อปก็เข้าใจว่ามันเป็นแบบนี้แหละโลกเราบางทีคนก็อาจจะหมดความเชื่อมั่นจากคุณเร็วเกินไปแต่นั่น มันก็เป็นแบบนี้บางครั้งก็มีสิ่งที่ดี บางครั้งก็เกิดสิ่งที่ตรงข้ามสิ่งที่ไม่ดีซึ่งเราจะต้องทำงานร่วมกันและแก้ไขปัญหานี้บางครั้งเราเองก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบขนาดนั้น บางครั้งการจะชนะเกมหนึ่งเราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบขนาดนั้นเพื่อจะชนะชนะเกมหนึ่งแต่สิ่งสำคัญคือเนี่ยแหละครับท่อนนี้สำคัญเราต้องกลับมาเป็นทีมที่ เราต้องการจะเป็น เราต้องการจะเป็นทีมแบบไหนล่ะ เราต้องการจะเป็นทีมที่ใครๆก็ไม่อยากที่จะเจอด้วยใครๆใครๆก็ขยาดอ่ะไม่อยากจะเจอด้วยเราต้องเป็นทีมทีมนั้น หลายคนอาจเคยบอกว่าเฮ้ยลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในทีมที่สุดในโลกแต่เจนเขาบอกว่าไม่ เราไม่เคยเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลก นะและผมไม่เคยคิดแบบนั้นเลยแม้แต่ครั้งเดียวเราไม่ใช่ทีมที่ดีที่สุดในโลกแต่เราคือทีมที่สามารถชนะทีมที่ดีที่สุดในโลกได้นั่นคือเรานั่นคือตัวตนของเราเราจะพิสูจน์มันอีกครั้งหนึ่งในสนามและเราต้องการระเบิดฟอร์มออกมาเพื่อตอบโต้กับสถานการณ์ในตอนนี้ นะตอนนี้อาจมีกระแสแง่ลบมากมายแต่นั่น บางที มันอาจจะช่วยเราได้ให้เป็นแรง ผลักดันให้เรามาตอบโต้กับสถานการณ์ในตอนนี้นะครับ นะซึ่งคล็อปก็ออกมาปลุกเร้าทีมแบบเต็มๆเลยนะครับ อีกเรื่องนึงที่คล็อปก็ถูกถามเรื่องของการหนึ่งเลย ลุ้นแชมป์ปีนี้ยังลุ้นยังลุ้นแชมป์อยู่ไหม คุณยังหวังถึงแชมป์อยู่ไหมเจนคล็อปก็บอกว่า ถามว่าหวังถึงแชมป์ไหม ก็ตอบได้เพียงแค่ว่า เราจะสู้ แล้วก็ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง ไปจนกว่าจะจบซีซั่นนี้ ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากจบซีซั่นนี้จะได้แชมป์ไหม หรือไม่ได้แชมป์ไม่รู้แต่จะทุ่มสุดกำลังทุ่มสุดแรงทุ่มเท่าที่มี เอาให้ดีที่สุดให้ได้ นะครับ แน่นอน นะ แต่บางครั้งเนี่ย เขาบอกว่าคนเราอ่ะก็มักจะแบบ นึกถึงสิ่งแย่ๆอยู่เสมอหมายถึงว่าบางคนอาจจะหมายถึงแฟนบอลด้วยหรืออาจจะหมายถึง ส่วนต่างๆภาคส่วนต่างๆด้วยว่ามักจะมองถึงสิ่งที่แย่ โดยที่อ่ามองถึงผลการแข่งขันว่าในช่วงหลังลิเวอร์พูลเก็บการผลการแข่งขันได้ไม่ดีในช่วง ห้าหก นัดหลัง มองแค่นั้นมองแค่ระยะสั้นแต่เจนเขาบอกว่าในมุมของทีมแล้ว ทีมวางแผนในระยะยาวทีมมองในเรื่องของระยะยาวโอเคตอนนี้ฟอร์มไม่ดีแต่ทีมมองถึงระยะยาวว่ามันมีมุมที่จะกลับมาได้ มันคือการสร้างทีมระยะยาวมันมีหลายสิ่งเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในทีมมีผู้เล่นใหม่เข้ามามีผู้เล่นบาดเจ็บมีผู้เล่นฟอร์มตกมีเรื่องของความมั่นใจที่ขาด อ่ะมันเกิดขึ้นเกิดเกิดปัจจัยเหล่านี้เกิดขึ้นแต่นั่น จะไม่มองเพียงแค่ระยะสั้นจะต้องมองระยะยาวว่ามันมีทางไหนที่จะกลับมาได้ ซึ่งทีมจะพยายามอย่างสุดกำลังที่จะพยายาม สู้เพื่อแชมป์นั่นแหละนะครับได้ไม่ได้ไม่รู้ถ้าได้ก็ถือว่าสุดยอดแต่ถ้าไม่ได้ก็เพียงแค่เราก็ต้องพยายามต่อไปในซีซั่นหน้านี่คือสิ่งที่เจนคล็อปบอกนะครับบางคน พอเห็นเนี่ยว่า เราไม่ชนะเกมเนี่ยสมมุติเนี่ยเขาอาจจะหมายถึงแฟนบอลบางคนที่มองว่าพอเราไม่ชนะเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาในช่วงห้าหกนัดหลังเนี่ย อาจจะมองว่าเราพยายามไม่พอแต่ไม่ใช่ เราพยายามโคตรๆแล้วแต่มันไม่ชนะ แต่นั่นมันไม่ได้ทำให้เรา ลดลดเรื่องความพยายามเราจะพยายามต่อไปเจนคล็อปบอกนะครับ ทีนี้มาดูฝั่งโชเซ่มูรินโญ่กันบ้างนะครับแสบเหมือนกันนะโชเซ่มูรินโญ่เนี่ย ใช้จิตวิทยาครับออกมาเหมือนกดดันผู้ตัดสินว่า ถ้าเกิดเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยนะ ออกมาโวยวายออกมาแสดง action ตึงตังอยู่ข้างสนามเนี่ย กรรมการจับตาดูให้ดีแล้วก็ฝากลงโทษหรือฝาก ฝาก จัดการด้วยนะ โดยมูรินโญ่เขาบอกว่าในช่วงหลายปีหลังมาเนี่ยเขาพัฒนาตัวเองเขาโอ้โหวิวัฒนาการตัวเองเลย <laughs> เขาใช้คำนี้เลยนะให้เปลี่ยนเป็นคนใหม่เปลี่ยนเป็นคนที่สุขุมนุ่มลึกมากขึ้น ไม่ออกมาโวยวายอะไรมากขึ้นเพราะเขารู้ดีว่าถ้าเขาทำแบบนั้นที่ผ่านมาเขาโดนมามากมายเขาโดนกรรมการปรับเขาโดนกรรมการแบนมาเยอะมากเขาเลยเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่เงียบสุขุมมากขึ้นแต่เขาบอกว่าเขาเห็นกุนซือบางคนไอ้ขับบางบางคนของเขาเนี่ยก็คือเจนคล็อปแหละเพราะตั้งแต่เกมที่แล้วเขาก็แอบบ่นๆว่าทำไมคล็อปต้องแบบโอ้ปฏิกิริยาข้างสนามเยอะแยะขนาดนั้นนะ เขาบอกว่าแต่ก็มีกุนซือบางคนที่ทำแบบนั้นแล้วก็ไม่ได้โดนแบบที่ผมโดนดังนั้นก็อยากให้กรรมการดูหน่อยนะว่าถ้าเกิดเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นก็ฝากเล่นจัดการด้วยนะครับ <laughs> คือเขาไม่ได้เปิดเผยถึงชื่อคล็อปตรงๆแต่มันหมายถึงอย่างนั้นแหละมันหมายถึงเจงเขาหมายถึงเจอร์เก้นคล็อปนั่นแหละนะครับแหมก็เล่นจิตวิทยาก่อนเลยนะครับ นะเป็นเป็นเป็นเรื่องสีสันครับเหมือนกับที่คล็อปก็ยังเล่น จิตวิทยาเรื่องจุดโทษใส่แมนยูเลยนะครับทำให้แมนยูช่วงหลังเนี่ยเริ่มได้จุดโทษน้อยลงแล้วนะครับ มาดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับ จริงๆมูรินโญ่เขาพูดเรื่องนั้นบางคนอาจจะมองว่ามูรินโญ่ทำไมต้องมานั่งแขวะแต่จริงๆมูรินโญ่ เขาถูกนักข่าวถามแหละ ถ้านักข่าวไม่ถามมูรินโญ่คงไม่ไปพูดหรอกมันเป็นการแถลงข่าวก่อนเกมจริงๆมูรินโญ่ก็พูดชมลิเวอร์พูลด้วยว่าทีมทีมนี้จริงๆลิเวอร์พูลยังเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆแล้วจริงๆยังมีโอกาสนะที่จะคว้าแชมป์ได้สองสมัยติดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สองสมัยติดอาจจะเจอกับ ปัญหายากลำบากต่างๆนานาก็ตามแต่เขาเชื่อว่าลิเวอร์พูลทีมนี้ น่าจะหาทางแก้ไขหาทางออกได้มีโอกาสยังลุ้นแชมป์อยู่เขาก็ชมนะครับ นะแล้วเขาก็บอกว่าความสัมพันธ์ของคล็อปกับเขาเนี่ย ไม่ได้มีแตกร้าวไม่ได้มีอะไรทั้งนั้นอาจจะไม่ได้สนิทกันถึงขั้นที่ว่ามันมามายืนพูดคุยกันก่อนเกมห้านาทีหลังจบเกมมาคุยกันอีกห้านาทีคงไม่ไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นแต่ไม่ได้มีปัญหาทะเลาะใดๆกันทั้งนั้นโชโชเซ่มูรินโญ่ยืนยันกับเจอร์เก้นคล็อปนะครับ ปกติดี ทีนี้มาดูเรื่องอื่นๆกันบ้างเรื่องของเกมจบไปละมาดูเรื่องของตลาดซื้อขายกันบ้าง อย่างแรกเลยเจอร์เก้นคล็อปถูกนักข่าวถามอีกแล้วว่าคิดว่าจะมีการซื้อขายก่อนปิดตลาดมกราคมนี้ไหมวันนี้วันที่ยี่สิบแปดแล้วยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สาม อีกประมาณ สามสี่ วันตลาดจะปิดแล้วคล็อปบอกว่าอืมไม่น่านะ ไม่น่าที่จะมีใครย้ายเข้ามา คิดว่าน่าจะไม่มีใครย้ายมาการที่ผมพูดอย่างนี้คล็อปบอกว่าอาจจะไม่ใช่การยืนยันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะไม่มีใครเข้ามาแต่ผมคาดว่ามันไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไม่น่าจะมีการเสริมทัพเกิดขึ้นซึ่งในข้อมูลตรงส่วนนี้นะครับทางเว็บไซต์ โก ดอท คอม นะครับโดย Neil Jones นักข่าวสายหงแดงเขาบอกว่า แหล่งข่าวที่เขาได้ได้รับมายืนยันว่า สโมสรไม่น่าที่จะ ดำเนินการซื้อใคร นะในตลาดเดือนมกราคมนี้ โดยเฉพาะยิ่งการซื้อแบบเฉพาะกิจไม่น่าที่จะเกิดขึ้นเพราะสโมสร ตอนนี้ กำลังอยู่ในช่วงของการประเมินผลกระทบจากโควิด สิบเก้า อยู่ว่า มันมีมากน้อยแค่ไหนแล้วจะไม่เสี่ยงในเดือนมกราคมแล้วจะเก็บเงินเก็บหอมรอมริบเอาไว้เอาไว้แก้ไขปัญหาจริงๆในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้มากกว่านะครับ ทีนี้ครับ พูดถึงเรื่องไม่ซื้อเนี่ยนะครับ แล้วก็ จริงๆเนี่ยบทความตัวนี้มันเป็นของเจมส์เพียสนะครับแล้วก็ไซมอนฮิลส์สองนักข่าวสายหงแดงของเว็บไซต์ The Athletic ยู เค นะครับแต่มันยาวมากเขาพูดถึงว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมลิเวอร์พูลถึงฟอร์ม drop ลงไปขนาดนั้น มันมีหลายเรื่องราวที่เขียนในนี้แต่หนึ่งใน paragraph หนึ่งซึ่งมันมันสำคัญมากๆเลยในนั้น พูดถึงเรื่องการที่ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่น่าที่จะซื้อใครในเดือนมกราคมนี้ เขาบอกว่าบรรดาผู้เล่นอันนี้วงในเขาบอกมานะ บรรดาผู้เล่นในทีมหลายๆคน ก็ค่อนข้างประประหลาดใจหรือว่าเซอร์ไพรส์รวมไปถึงทีมงานสตาฟโค้ชด้วยก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ว่า ทำไมลิเวอร์พูลถึงไม่แก้ไขปัญหา ซื้อผู้เล่นเฉพาะกิจ หรืออะไรก็ตามในเดือนมกราคมนี้ ก็อาจจะมีงงงงงวยกันบ้างว่าสถานการณ์เป็นขนาดนี้เนี่ยฟันดงฟันไดเจ็บเนี่ย โกเมสเจ็บเนี่ยมาติด ฟอร์มอ่ะมาติดเนี่ยเดือนสามวันดีสี่วันไข้เนี่ยแต่ลิเวอร์พูลยังคงไม่ซื้อเนี่ย ก็ค่อนข้างสร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับคนในวงใน ดังนั้นตรงนี้ มันไม่ใช่แค่เราที่ฉงน นะมันไม่ใช่แค่เราที่ฉงน ว่าทำไมทีมถึงไม่ซื้อ มาดูสีสันเรื่องอื่นๆกันบ้างนะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยคอลเลคชัน Air Max เนี่ยก็มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวานนี้ นะครับเป็นเสื้อ Fourth Kit นะครับหรือว่าเสื้อตัวที่สี่นั่นเองแล้วก็เป็นการแบบเป็น Air Max นะเห็นไหมอ๋ออาจจะได้เห็นสักนัดหนึ่งในซีซั่นนี้นะก็ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับอ่าโดยมาดูถ้าดูรูปแบบเนี่ยมันเป็นคอลเลคชัน Air Max เลยนะมีหลายแบบมากๆครับเนี่ย นะแบบเสื้อแข่งก็จะเป็นแบบที่เฮนโดใส่เมื่อสักครู่นี้แล้วก็มีแบบเป็นเสื้อแจ็คเก็ตก็มี นะครับดังนั้นใครที่สนใจอ่าเป็นเสื้อแขนยาวสเวตเตอร์ก็มีนะครับ กางเกงก็มีลูกฟุตบอลก็มีใครสนใจก็ลองไปที่ store ของลิเวอร์พูลเนี่ยลองสั่งซื้อผ่านออนไลน์ผ่านต่างประเทศได้นะครับ หรือว่าถามว่าจะเข้าไทยไหมก็รอติดตามดูผมไม่ชัวร์เหมือนกัน นะ มาดูสีสันอันอื่นกันต่อนะครับฮาร์วีย์ เอเลียตนะครับโอ้โหฟอร์มยอดเยี่ยมอย่างที่บอก ทำไปแปดแอสซิสต์แล้วเป็น ดาวแอสซิสต์ ประจำ ศึก แชมเปี้ยนชิพครับดูสิ ฮาร์วีย์ เอเลียตไอ้หนุ่มสิบเจ็ดปีของเรา สิบเจ็ดปีของเราแอสซิสต์เยอะที่สุดในแชมเปี้ยนชิพแปดครั้งเท่ากับไมเคิลโอลิสนะครับ นะ มากกว่าบูเอนเดียของนอริทอีกนะครับแล้วอีกอันนึง การสร้างสรรค์โอกาส Chance Create นะครับ Big Chance Create Big Chance Create คือสร้างสรรค์โอกาสทองเลยนะโอกาสแบบเน่งๆให้เพื่อนเข้าไปยิงเลยเนี่ย ทำไปเก้าครั้งก็มากที่สุดในแชมเปี้ยนชิพเช่นกันอันดับสองคืออิเซเมราซา เออ อ่ะไหนๆพูดถึงอิเซเมราซาแล้ว เมื่อดูจากฟอร์มของอิเซเมราซาเนี่ยอาจจะบอกได้ว่า ลิเวอร์พูล ทำถูกแล้วที่ไม่ไปซื้ออิเซเมราซา เปลี่ยนเปลี่ยนเบนเข็มจากอิเซเมราซาไปซื้อโชต้าแทน ซึ่งเป็นเป้าหมายทั้งคู่นะแต่ท้ายที่สุดไปลงที่โชต้า หนึ่งเลยตอนนั้นเนี่ยอิเซเมราซาค่าตัวแพงมากแล้ววัตฟอร์ดไม่ยอมให้ผ่อนจ่าย แต่โชต้าเองยอมให้ผ่อนจ่ายด้วย อันนี้คือหนึ่งที่ส่วนต่างแต่ว่าผลงานที่ออกมาคือปีนี้อิเซเมราซาลงไปเล่นในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพกับวัตฟอร์ดเนี่ยผลงานค่อนข้างไม่ดี นะครับ นะ ยิงได้ห้าประตูเท่านั้น เพิ่งยิงได้ห้าประตูเท่านั้นนะครับแล้วก็ทำได้เพียงแค่สองแอสซิสต์เห็นไหมครับว่าเอเลียสทำได้แปดแอสซิสต์ ซาทำได้สอง คือเอเลียสอะยังผลงานดีกว่าอิสมาลาซาเลยครับ แล้วก็ chance big chance create เจ้าหนูของเราเอเลียสของเราก็ทำได้ดีกว่าอิสมาลาซาอีกดังนั้นโชคดีหรือรู้สึกอาจจะโชคดีเล็กๆที่เราไม่ได้ทุ่มเงินซื้อ ห้าสิบล้าน สี่สิบ ห้าสิบล้านเพื่อเอาอิสมาลาซามาแล้วกับผลงานที่ฟอร์ม drop ลงไปขนาดนี้นะครับ นะ มาดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับเป็นเรื่องที่เจมี่คาราเกอร์ออกมาโพสต์ Twitter นะครับเจมี่คาราเกอร์ออกมาโพสต์ Twitter ว่าขอบคุณพระเจ้า นะที่ในยุคที่เขาเล่นฟุตบอลเนี่ยไม่มี Twitter ขอบคุณจริงๆมิเช่นนั้นเนี่ย ก็จะโดน cyberbully หรือจะโดนแบบไอ้พวกโลกโซเชียลเนี่ยเข้าไปถล่มเข้าไป เข้าไปแบบใช้ถ้อยคำที่แบบว่ารุนแรง อัดกันด้วยถ้อยคำรุนแรงในโลกของโซเชียลนะครับนะซึ่งการที่คาราเกอร์ออกมาพูดแบบนี้ก็คือ พูดเพื่อปกป้องลิสวิลเลียมว่า ล่าสุดลิสวิลเลียมเป็นเป้าของ มนุษย์โซเชียลอีกแล้ว หลังจากที่ฟอร์มไม่ดีในช่วงหลังแต่มนุษย์โซเชียลไปโจมตีลิสวิลเลียมอย่างหนักโดยเฉพาะยิ่งอาจจะมีเข้าไปในโซเชียลส่วนตัวไปส่งข้อความด่านู่นนี่นั่นแบบรุนแรง ซึ่ง สองวิลเลียมแล้วนะครับที่โดนก่อนหน้านี้ตอนที่เนโควิลเลียมฟอร์มแย่ๆนู้นเลย ก็โดนไปทีนึงแล้วเด็กโดนถล่มไปอีกแล้วมาล่าสุดลิสวิลเลียมเด็กสิบเก้าปีโดนอีกแล้ว นี่คือสิ่งนี่คือความโหดร้ายของสังคมโซเชียลจริงๆนะครับ นะบางทีในในในพื้นที่ส่วนตัวโอเคมันก็คือพื้นที่ส่วนตัวก็ไม่ได้ว่า จะจะอะไรอยู่แล้วคุณจะด่าคุณจะตำหนิใครก็ได้ในพื้นที่ส่วนตัว นะแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามคุณล่วงล้ำเข้าไปในพื้นที่ของนักเตะคุณเข้าไปพิมพ์ข้อความด่านักเตะในพื้นที่ของนักเตะผมว่าอันนั้นมันก็เป็นสิ่งที่เกินเหตุไป วิจารณ์ติเพื่อก่อก็เป็นสิ่งที่ดีนะ แต่การเข้าไปด่าด้วยด้วยถ้อยคำรุนแรง อันนี้อาจจะไม่ได้หมายถึงคนไทยหมายถึง โซเชียลเมืองนอกแต่ผมว่ามันก็เป็นบทเรียนที่สะท้อนให้เหมือนกันว่าการใช้ โลกโซเชียล ต้องมีความรับผิดชอบมากกว่าแค่การที่คิดจะพิมพ์ด่าด่าโดยที่ไม่ได้มีความรับผิดชอบใดๆนะครับบางทีคุณไปด่าคนอื่นในโลกโซเชียลอ่ะ จริงๆมันผิดกฎหมายนะ มันคือผิดกฎหมายเลยนะคุณไปด่าด้วยถ้อยคำรุนแรงเขาสามารถฟ้องคุณได้ในโลกโซเชียลมันมีพรบคอมอยู่นะงั้นอันนี้คือสิ่งที่พยายามเตือนนะครับว่า ระมัดระวังการใช้โซเชียลนะครับ นะ อย่างขวัญ ลามาเซียเนี่ยเพื่อนร่วมงานผมเนี่ยโดนคนเข้าไปด่าแบบด้วยถ้อยคำรุนแรงแจ้งตำรวจเรียบร้อยแล้วครับ คนที่ด่าถึงขั้นปิดเฟซหนีไปแล้วนะครับคืออันตรายนะครับการใช้โซเชียลระมัดระวังให้ดีอ่ะอันนี้ก็ฝากเพจแมวไว้ด้วยนะครับ ซาร่ามาเน่แมวแสบโคตรแอคนะครับ นะซาร่ามาเน่แมวแสบโคตรแอคเพจแมวของผมนะ เจ้าซาร่ากับมาเน่ใครที่ชื่นชอบแมวสองตัวนี้ก็ฝากมากดไลค์เพจนี้เดี๋ยวจะมีอัพรูปลงรูปของแมวสองตัวนี้ลงคลิปของแมวสองตัวนี้เรื่อยๆถือว่าเป็นสีสันฝากไว้ด้วยแล้วก็รวมไปถึง ผู้สนับสนุนใจดีด้วยนะครับอย่าง รถยนต์ Suzuki All New เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะครับ เป็นรถยนต์ Multi Dynamic Crossover ที่ครบเครื่องมากๆเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ไปลองทดลองขับกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand แล้วก็รวมไปถึงอีกผู้หนึ่งสนับผู้หนึ่งผู้อ่าอีกหนึ่งผู้สนับสนุนใจดีด้วยนะครับ อย่างยาถ่าย หนึ่ง สอง สาม เป็นยาถ่ายแผนโบราณนะครับ แล้วก็รวมไปถึงยาธาตุตาจอมทอง เป็นยาสมุนไพรธรรมชาติเช่นกัน อาหารไม่ย่อยจุกเสียดนั้นเฟ้อช่วยได้ สั่งซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปหรือแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับ ฝากไว้ด้วย ฝากกด subscribe ในช่องของผมนะครับ YouTube โคตรแอ็คกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ